การจำแนกรูปยี่สิบแปดโดยจำนวนสมุฏฐานนะ ที่เรามาดูกันก็คือกรรมจิตอุตุอาหารตรงนี้เป็นคำคำย่อนะครับสี่ตรงนี้ก็คือเกิดทั้งสี่สมุฏฐานเกิดจากกรรมก็ได้เกิดจากจิตอุตุอาหารก็ได้ตรงนี้ก็คือนุนกุโตจิไม่เกิดจากสมุฏฐานได้เลยคือลักษณะรูปสี่ ในวงกลมที่มีอักษรย่อสมุฏฐานมากกว่าหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับ รูปนั้นเกิดจากสมุฏฐานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เกิดจากเกิดจากสมุฏฐานเหล่านั้นก็ได้นะครับเรามาดู อ่าลองดูบนกระดานนะครับจะได้ คิดตามไปด้วยนะคิดตามไปด้วยตรงนี้เป็นรูปสมุฏฐานนะครับว่ารูปสมุฏฐานคือกรรมชรูป ถ้าเราพูดถึงรูปสมุฏฐานเราต้องบอกว่ามีเท่าไหร่ครับรูปสมุฏฐานมีสี่หนึ่ง
เก้า
กรรมชรูปต้องพูดให้เต็มนะฮะหนึ่งกรรมชรูปสอง
จิตตสรูปอุตุสรูปอาหาร
จิตตชรูปสามอุตุชรูปและ อาหารชรูปดังนั้นก็คือรูปสมุฏฐานมีสี่ในรูปสมุฏฐานบอกแล้วว่ามีเอกันตะกับ อเนกันตะเอกันตะก็คือ เกิดเกิดแน่นอนก็คือในสมุฏฐานเดียวนะครับแต่ว่าจะเกิดเป็นอะไรอีกเรื่องหนึ่งส่วนอันนี้อเนกันตะไม่แน่นอนเราเห็นว่า คำว่าแน่นอนก็คือเป็นเรียกว่าเอกสมุฏฐานิกรูป ก็คือสมุฏฐานเดียว ส่วนอเนกันตะแปลว่า ไม่แน่นอนคือมีหลายสมุฏฐานเช่นทวิสมุฏฐานิกรูปก็มีติ สมุฏฐานิกรูปก็มีจตุ สมุฏฐานิกรูปก็มีแล้วก็นกุโจโตจิสมุฏฐานิกรูปอันนี้เป็นเรื่องของการรวมว่ามีรูปเท่าไหร่ กรรมชรูปตรงนี้มีตัวเลขเท่าไหร่เอ่ย สิบแปดเราจะเริ่มจากไหน
แปด
เอเอกะตรงนี้มีกี่รูปเอ่ย
เก้า
เก้าเรียกมีอะไรบ้างครับ
ภาษารูปห้า
ลองเดาภาษาทรูปห้า ภาวรูปสองหัตถยรูปหนึ่งและชีวิตรูปหนึ่ง
ภาวะสอ ง ชีวิต
นะอันนี้ได้เก้าแล้วนะทวิมีไหม ติมีไหม
ไม่
จตุมีเท่าไหร่
เก้า
เท่าไหร่เก้าคือ
วิ
อวินิโพครูป
แปด
และ
ปา
ปริเฉทรูปหนึ่งนะครับ มีลักษณะรูปไหม ไม่มีรวมมันได้เท่าไหร่เอ่ย
แปด
สิบแปดนะครับ อ่าหรือยี่สิบเนี่ยไปดูในอรรถกถาเวลาที่ท่านแสดงเรื่องมาติกาอีกทีหนึ่งนะครับ จิตตชรูปอ่าเอเอกะสมุฏฐานิกรูป มีสมุฏฐานเดียวมีไหม
ม
จิตมีอะไรเอ่ย
วิญญาติรูป
วิญญัตติรูปสองนะครับทวิมีไหม
มี
ทวิมีไหมเมื่อกี้ ที่เกิดจากจิตมีไหมศรัทธารมใช่ไหม
ศรัทธา
ศรัทธารมกับ อุอ่าก็คือศรัทธารมเป็นจิตตชรูปกับอุตุชรูปก็คือมีนะครับมีศรัทธารม ติมีไหมติ
ไม่มี
จิตตชรูป
วิการรูปสาม
วิการละ
อ่าวิการรูปสาม
ทำไมไม่มี
มีนะฮะ วิการรูปตรงนี้ หายไปไหน ในในหนังสือมีไหม
ไม่มี
อ๋อต้องมีนะครับก็คือจิตตชรูปนี้เขาต้องครบเพราะว่าเก้าบวกสองบวกหนึ่งตัวนี้เติมนิดนึงครับเป็น วิการรูปสามนะฮะสามสมุฏฐาน ตอบเสียงดังเลยนะเพราะไม่มีเมื่อกี้ <laughs> พอดูหนังสือ อ่าตกนะขอโทษทีครับ เพราะว่ามันต้องได้สิบห้ารูปนะจิตตชรูปต้องมีตรงนี้ต้องมีครบนะครับมีครบ เรามาดูอุตุชรูปนะครับเอกสมุฏฐานิกรูปมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเพราะว่ารูปที่มีสมุฏฐานเดียวครบไปแล้วคือเก้ากับสองดังนั้นอุตุชรูปไม่มีสองสมุฏฐานมีไหม
ไม่
มีเพราะอะไรเอ่ยสัทธารมมีกี่เป็นสองสมุฏฐานคือจิตกับอุตุนะครับ วิการรูปมีไหมสามสมุฏฐานมีนะครับนะเติมตรงนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสี่สมุฏฐาน นะครับแล้วก็นี่ไม่มีก็รวมเป็นสิบสามอาหารราชรูปมีสมุฏฐานเดียวไหมครับ
ไม่
ไม่มีสองสมุฏฐานมีไหม
ไม่
เพราะว่าหมดไปแล้วเนี่ยสองสมุฏฐานนะครับ ไม่มีวิการรูปสามสมุฏฐานมีไหมมีแล้วก็มี อวินิโพครูปจึงเป็นสิบสอง รวมนะครับตรงนี้จะเป็น เอกสมุฏฐานิกรูปมีสิบเอ็ดนะครับทวิสมุฏฐานิกรูปมีหนึ่งติสมุฏฐานิกรูปมีสามจตุ
เก้า
จตุมีเก้ารวมทั้งหมดเป็น
ยี่สิบ
ตรงนุกนุก นากูโตจิมีเท่าไหร่สี่รวมแล้วเป็นยี่สิบแปดนะครับดังนั้นนี่ก็คือเป็นการสรุปสมุฏฐานของรูปนะครับ
แปด